ตลอด หนูยังภูมิใจที่ต้นเขาไม่ทิ้งลุงพล ถึงเขาจะช่วยต้นถึงจะเขาช่วยลุงพลได้แค่ความสามารถของเขาเล็กๆน้อยๆ
ครับ
แต่เขาก็ไม่ทิ้ง หนูน่ะภูมิใจแต่เขาเขาก็บอกว่าเขามีวันนี้ได้ก็เพราะลุงเพราะลุงกับป้า
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่หนูก็ดีใจกับต้นที่ต้นยึดมั่นแล้วก็ยืนหนึ่ง ถึงต้นจะอยู่ในกรณีไหนก็ช่างจะ
ครับ
ไลฟ์สดหรือไม่ไลฟ์สด ต้นเขาก็ยืนหนึ่งตลอดไม่มีใครดึงต้นไปจากลุงพลได้
ตอนที่เขามาอยู่บ้านเนี่ยเขาก็ดูแลสุขภาพดีอยู่เนาะ
เขาหายแล้วนะขาเขาไม่บวมแล้วนะมันดีขึ้นแล้ว
เพราะว่าตอนนั้นผมก็บอกให้ต้นหยุดหยุดเลิกการดื่มแอลกอฮอล์
รู้สึกว่าเขาจะไปดื่ม
แล้วก็ให้ดูแลตัวเอง
ดื่มหรือไม่ดื่มไม่รู้หรอก
อาจอาจอาจจะลดลงอาจจะลดลง
ลดลงแต่ก็ยังไม่เลิกประมาณนี้หรือเปล่าหนูก็ไม่รู้ แต่
สวัสดีครับ
แต่ช่วงที่เขาอยู่กับหนูนะเขามีเงินเขาก็มาปั่นร้านให้ คือเขาเอาเงินมาลงร้านให้
ครับ
เขาจะวิ่งซื้อของให้อย่างที่เห็นนั่นแหละ ถ้าไม่ได้ถึงหมื่นเขาก็จะไม่ไปแต่ในของในร้านมันขายพอได้
ครับ
สองสามวันก็จะได้หมื่นอย่างนี้น้องเขาก็ไปซื้อมาให้ แม่กับพ่อเขาขายขายเสร็จก็เก็บเงินไว้ให้น้องน้องเขาก็ไปซื้อตัวเขาเองเขาก็ไปอเมซอน แต่ว่าเงินแม่ได้เยอะแล้วนะต้นไปซื้อของมาให้แม่แม่ก็ขาย เขาก็ทำอย่างนี้จน ทุกวันนี้ของในร้านก็พอมีมองเห็น
ครับ
ค่ะ
ใจนะครับเพื่อที่จะ
แต่ก็ออกมา
ครับ
ร่วมทำบุญนะครับกับครอบครัว ของด้านบ่าวต้นนะครับ
ได้ได้เลย
พี่มาแล้วนะต้น
ทั้งหมดแปดพันที่ลูกกินที่หมด
อ๋อ เจ็ดเจ็ดก็มีค่าน้ำมัน
พี่
นับดูก่อนนะ
ไอจุดถูก
ไม่อันนึงนั่น อันนึงนั่นพันหนึ่งของป้าใส่
ไม่โดนปัด
ใส่เติมน้ำมัน
ดูเอาได้แยกเลย
เจ็ด
แยกเลย
แปดบอกแปดอยู่บนรถมั้ง บนรถของพี่พี่ชัย ที่ผมให้ป้าน่ะ
มันเยอะสมอง ไม่นก
ตอนนี้ก็มีนะครับ เพื่อนรักของบ่าวต้น
จะพาไปซื้อ
ตอนนี้เป็นเพื่อนกันเลยนะครับ เอฟ ซี เป็นเพื่อนสนิทเลยนะครับเอฟ
ครับแม่
ซี
ไม่อยากไปก่อนจะได้
อยู่ด้วยกัน
คน
ของกลาง
นะครับ
โตผมใช่ไหมครับ
ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ
น้ำมนต์อยู่ มหนึ่งผู้น้องคนคนเล็ก
ชีวิตนะครับ
คนโตอยู่มห้าครับแม่
ในเริ่มแรกนะยูทูบที่เข้ามากกอก
จะย่างสิบเจ็ด กำลังกำลังอิน
ก็จะมีความ
กำลังเรียน
สนิทสนมกันทางหมอต้นเอง กับชิดปากแปร
ก็กลับมาอยู่บ้าน
อยู่ในวัยใกล้เคียงกัน
บ้านปู่แล้วครับ
ซึ่งเมื่อเช้าชิดได้ทราบข่าวก็
ครับ มาอยู่บ้านปู่กับย่าเลย
เนี่ย เอฟ ซี ลุงพลพูดจริง
เสียใจนะที่
ติดตามตลอด
จึงไหน
หลังไหนที่ต้นอยู่หลังนี้ใช่ไหม
อันนี้
ต้น เมื่อเมื่อก่อนเขาจะนอน
ปกติต้นไม่อยู่ไหน
ปกติต้นจะอยู่ห้องแอร์นี่แหละ มันจะมีห้องแอร์ถัดไปเป็นห้องออยของต้นที่ต้นไลฟ์สด
อ๋อครับ
แต่ทีนี้ต้นก็อยากไปนอนร้านค้า
ครับ
บางวันเขาก็ไปนอน แต่รู้สึกว่าจะนอนประจำที่นู่นนั่นแหละเขาไม่มา
นี่ก็คือยายส
เ
ครับ
มอนนะซีก็เป็น
พราะว่า อากาศมันปลอดโปร่ง
ยูทูบสายแรกๆนะที่มาร่วม
ถ้าห้องแอร์ก็เปิดได้แค่แอร์แล้วก็มันหายใจไม่สะดวก
อาชีพกันตั้งแต่แรกๆเลย
น้องก็เลยไม่อยากอยู่
ยายสมอนนี่มาทีหลังไม่ได้มาก่อน
การอีกครั้งหนึ่ง
อัยการ เมื่อวานนี้ก็
จริงผมก็ปรึกษาพูดคุยกับยูทูบเบอร์ทุกคนแหละแหละทุกคนก็ไม่อยากให้ผมมา
ไปอัยการ
เพราะว่ามัน
เนาะ
ข้างแห้งใกล้เนาะ
ถ้าแต่แห่งใกล้เราก็ยังอุตส่าห์มา
มันมัน
เพราะว่า
มันมันมีธุระด้วยมันมีธุระเรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะ ลูกห่วงลูกและอันนี้หลายทั้งสิ้นเด้อ
อันอันได้ได้ก็ให้ได้ไปนี่เด้
ให้ ให้รู้ล่วงจ้างที่ต้นเขา
อ อันคดีสิก็
ผ่านทางอุปสรรคเด้อลุงพลเด้อ
คดีได้ก็ให้ใกล้เป็นดีได้
ค่ะคุณแม่ให้พ่อไหนอืมคุณแม่ให้พ่อลุงพลป้าแตนให้รู้ล่วง คือต้นมันตั้งใจไว้ให้ลุงพลรู้ล่วงทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ตลอดปลอดภัยให้พ้นมลทินเด้อนี่แม่คือให้พ่อแทนบ่าวตนใดบ่าวตนเข้าสู่ชีวิตเพื่อลุงพลอย่างแห้งเลย
อ่า
สาธุ
ว่าอะไร
อีหลีต้นสู่ลุงพลอย่างแห้งอืม
ไม่เป็นอย่างนะหนูก็สู้เต็มที่แล้วหนูไม่ยอมอยู่แล้ว
อ่า อืม
เล่นคนไหนก็บ่อยู่
เป็นจั่งใดก็บ่อยู่ อืม บื้นไป
นี่ นี่
สงสัยไปเที่ยวว่าอื่นสิไปหาลุงพลแหละไปบ่หอยไปหอนาบาวก็เลยโง่คืนมา
ครับ
ก็จั่งได้มานอกคงจะหูโตเจ้าของดีเลยว่าบ่ค่อยสบาย
มันคือโตมันบอกมันพอถึงไปฝุ่นมันก็ว่าไปไปหอดไปเฮือนงา
นี่
ลงเฮือนไปก็ว่าสิไปหา
ก็คือมา
จะไปต้นสิไปไส
แล้วนอนเฮือนงาสองคืน
เขาสิไปเรื่อยๆไปหอกกอกไปหอลุงพลจะไปดงพู้นแหละหมอว่า
แล้วไปจุดธูปบอกหรือยัง แม่ไปจุดธูปบอกตรง ต้นจอดรถยัง
ไปเอาพี่นาทีพาน
บอกแล้วครับ
เอามาแล้ว
ไปเอามาแล้วค่ะ ไปเอามาแล้ว
เอาขวดเอ้ยขวดมา
เอิ้นคนมาแล้ว
จุดธูป
อ่า
เอินเอินวิญญาณไปเอินมา
บอกต้นมาแล้ว
ไปเอิ้นมาแล้ว
นะคะไปจุดถูก
ก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากหรอกนะแม่เนาะ
ครับเสาปลามีใคร
ค่ะ
เพราะ
มาไหม
อืม
ว่าไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้
ค่ะ
และอย่างต้นเขาก็ยังอายุน้อยอยู่
แม่แต่แม่เองไปเห็นลูกแม่ยังเอาลูกไว้บ่ได้
ใครทำก่อน เอาต้นทำก่อน
แม่ค่ะ
ครับ
คนแรกที่เห็นคือแม่
เอาต้น
แม่กอดลูก
ยังได้
ลูกเหลืองเบิดเลยเอาลูกไว้บ่ได้
ก็เราดู เราดูไลฟ์สดแล้วก็มองดูว่าเอ๊ะ
คลายมอเตอร์ยายเอาต้น
ผมก็ยังมองอยู่ว่าเอ๊ะต้นเขาจอดรถตรงไหนแล้วจะมีใครเห็นไหมเพราะว่าลักษณะการจอดรถมันจอด
ในการใช้เกียร์ ใช้เกียร์เป็ดใส่ตะกร้า
ริมถนนมีรถวิ่งผ่าน
ค่ะ
ในผ่านไลฟ์สดเขาแหละหลังจากที่เขาลงไลฟ์แล้วแล้วก็มองไม่เห็นว่ามันมีเกิดอะไรขึ้น
เขาลงไลฟ์เลยหนูขับรถตามไปเลย ก็รู้ว่าคงไม่ไหว
มา
ถ้าถ้าต้นไหวนิดนึงต้นคงจะ
ครบก็ฝาก
ขับมาแล้วก็แวะก็ได้
ครับ
แต่ทีนี้ต้นไม่ไหวเลย เออ เพราะว่าไปถึงมันเหลืองแล้ว
ตามกรกฎา
เหลืองเขียวเบิดเลย
สอง สาม
อืม
ร่างกายเริ่มขาดอากาศมากขึ้น
อายุสามสิบห้า
ค่ะ
มันทำให้ชีพจรอ่อนลง ผมก็เคยช่วยเพื่อนผมเหมือนกันแต่ก็ไม่รอด
พระถ่ายรูปก็
อ๋อ
ผมก็ทำ ซี พี อาร์ แหละแต่ว่า มันไม่ไม่ทัน
บ่ทันค่ะหมอก็ว่าบ่ทัน
เพราะโรงพยาบาลอยู่ไกล
ค่ะ อยู่โรงพยาบาลอยู่ประมาณจักกิโลกว่าพี่เสมจากตรงนั้นไป
ก็ประมาณสิบสิบกว่ากิโลนะ
ของผมก็เหมือนกันของผมก็เหมือนกันอยู่พัทยา
เออก็สิบกว่ากิโลเลยเนาะจากมันน้ำเขียวไปเนาะ
ครับ
ก็ไกลเหมือนกัน
พัทยาเมโมเรียล กว่าจะไปถึงโรงพยาบาลก็
คนคนนี้สิมาแต่
มันก็ไปแล้ว
เออพี่เสมเรามาแต่เช้ามาก่อนหมู่ ลุงพลน้องเผาวันอาทิตย์เด้อค่ะ
ครับ
จ้ะ
ผมอาจจะ อาจจะไม่ได้เข้ามาวันอาทิตย์
ค่ะก็บ่เป็นหยังแค่นี้จ้ะมาส่ำนี้มาส่ำนี้ก็ขอบคุณแล้วค่ะจ้ะ
เพราะว่าวันที่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเนี่ยผมต้องเตรียมตัวไปที่ศาลมุกดาหาร ครับแม่
มาทำเขาทุกยอด
มาส่ำนี้ก็สุดยอดแล้วแหละ
คนนึงว่าจะมาแต่เมื่อคืนนี่ค่ะ
แล้ววันนี้สวดอภิธรรมที่ไหนนะ
คนเออ
ส่วน
สวดอยู่ที่ไหนครับ
ส่วนตรงนี้ค่ะในเฮือน
อยู่เฮือนนี่แหละเนาะ
โอเควันนี้ผมก็จะอยู่นี่
ค่ะค่ะ
จนจนสวดอภิธรรม
จนสวดสวดอภิธรรมเสร็จ
จ้ะ
ครับผมถึงจะเดินทางกลับ
ค่ะ
ครับเพราะคืนนี้ก็ต้องคงกลับถึงดึกหน่อยพรุ่งนี้ก็ต้องเตรียมตัวไปที่อัยการอีก
แล้วเบิ่งในรูปแล้วก็ตัวจริงตัวจริงแล้วรอกว่าในรูปเนาะ
อืมขอบคุณครับแม่
อีหลีบ่า
ครับ
ว่าจะจริงว่าเหรอ
เออ
คนยาก
เป็นชาวนาเราเนี่ยแหละเป็นชาวนานี่แหละ
นั่นนั่นอันนี้ คนคนนั้นก็เบิ่งดีที่ขับรถตอกตอกไปอันนั้นแม่เอาหมาขึ้นใส่รถแล้วก็ไป
มักลงบ่แม่
จำได้นะเห็นบ่นี่
จำจำได้
เรามักหลงได้แม่เรามักหลงได้
เราเป็นจังซี่เลย
คนนั้นก็ด่าเก่งเก่งอยากไปด่าซอยอยู่น่ะ
พี่นาที
เชื่อเชื่อว่าแม่เพิ่นว่าเมื่อคืนเนี่ย
เอฟซีตัวจริงอะ
เมื่อคืนนี่เพิ่นบอกเราว่าเพิ่นจะมาแต่เมื่อคืนนี่เนี่ย
เออที่อนุพัฒน์มาลุงสิมาแต่มื้อคืนน่ะแหละ
ขับรถ ขับรถสลับกันมาหนูก็เลยบอกว่าเพิ่งขับรถมามื้อนี้มันเมื่อยอยู่อะลูกพักซะก่อน
ค่ะ
แม่หนูก็บอกค่ะว่ามื้อเช้าเขายังไปทางไปท่านอยู่หาชั่วโมงก็เลยว่าเสียมันท่านอยู่ว่าขับไปคือมันอันตรายก็เลยไปพักซะก่อนยูเปิดเขากับเมื่อยก็เลยว่าพัก
ค่ะ จ้ะ
ตอน
มื้อเช้าจังมา
ก็
ส่งลูกไปโรงเรียนซะก่อน
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม
โรงเรียนใกล้บ่
ค่ะ เรื่องไก่ก็มี
เขาจะไปซื้อของ
พี่มาแล้วนะต้นนะ ไปสู่สุคตินะครับ